พาไปชมงาน NSTDA-KU Rice Field Day สองพันยี่สิบสาม งานแสดงพันธุ์ข้าวใหม่รับโลกรวน โดย BIOTEC สวทช ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน จัดงานแสดงพันธุ์ข้าวใหม่ที่วิจัยพัฒนาขึ้น เพื่อรับมือ Climate Change ที่พร้อมต่อยอดให้ใช้ประโยชน์สาธารณะและเชิงพาณิชย์ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา ภายในงานนะคะก็มีกิจกรรมมากมายหลากหลายเลยค่ะ เช่นแสดงแปลงสาธิต ข้าวนาปี ข้าวนาปลัง ดูทรงต้น ดอก และรวง การจัดแสดงเมล็ดพันธุ์ข้าวที่พัฒนาขึ้นไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ข้าวที่พร้อมถ่ายทอด พันธุ์ข้าวที่อยู่ในระหว่างการขึ้นทะเบียน และพันธุ์ข้าวที่รอการขึ้นทะเบียนที่พร้อมนำไปใช้ประโยชน์ และพร้อมถ่ายทอดในเชิงพาณิชย์มากมายเลยค่ะ เราก็ยังมีโอกาสได้ชิมข้าวพันธุ์ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเจ้า ข้าวเจ้าหอม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหอม และร่วมโหวตพันธุ์ข้าวที่ทุกท่านชอบกันด้วย งานนี้ก็ได้รับความสนใจทั้งจากภาครัฐภาคเอกชนอย่างล้นหลามเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะยังมีส่วนที่เราจัดแสดงนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาพันธุ์ข้าว รวมถึงนวัตกรรมที่นำไปใช้ในแปลงข้าวมากมายหลากหลายนวัตกรรมเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่างานนี้ครบจบทุกองค์ประกอบของการพัฒนาข้าวเพื่อตอบโจทย์ Climate Change อย่างแท้จริงเลยค่ะ